ครับสวัสดีครับหมอตู่เด็กนะครับ
จ้ะ
ดูเคสแผลกรีดยาวที่สองเดือนกัน
ค่ะ อันนี้คือสองเดือนที่แผลเนียนเลยนะหมอตู่นะ ก็คือ
อันนี้ก็แผลดีเลยนะครับ
จ้ะ
คนนี้อันนี้เรียกว่าตัวเราจะคอยนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้หัวนมหลังปลูกถ่ายไปแค่นี้หัวนมโตขึ้น
ค่ะ นิดนึงเนาะ
ใช่ตัวหัวนมเวลาปลูกถ่ายครับมีตั้งแต่โตขึ้นเท่าเดิมเล็กลงมีหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราหกเดือนเราค่อยไปลดต่ออีกที
จ้ะ ค่ะ อันนี้เรียกว่าแผลเส้นด้ายของหมอได้ไหมคะ
อันนี้ดีดีถ้าสองเดือนได้เท่านี้มีโอกาสที่เป็นเส้นละ
คือแบบเป็นเป็นเส้นเลยนะคะ
อย่างนี้ดูแลง่าย่
มีแค รอยแดงๆเนาะ
ใช่
ปัญหาของคนไข้อันเดิมก็คือแบบอาจจะหน้าอกค่อนข้างใหญ่แล้วก็คล้อยใช่ไหมคะหมอตู่คะ
คือนอกจากเจ้าคอยแล้วผิวหนังคอยเห็นไหมเนี่ยคอยหมดเลยทั้งตัว
จ้ะ แผลเล็กได้แบบนี้เลยสำหรับคนไข้ที่แบบกลัวการผ่าตัดแผลกรีดยาวก็คือได้แผลสวยแบบนี้ได้เลยเนาะเพียงแค่ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอ
ได้เลย
แล้วก็มีการลดขนาดหัวนมปานนมในครั้งเดียวกันด้วย แล้วก็อยากให้รอชมใช่ไหมคะ เมื่อเวลาผ่านไปโอกาสที่แผลมันจะเป็นเส้นขาวๆเล็กๆก็เกิดได้สูงมากนะ
ก็ ส่วนใหญ่เราเห็นแววแววตั้งแต่สองสามเดือนหลังผ่า
แล้วก็คือจะพยายามเน้นว่าการที่แผลจะสวยได้ หมอที่ทำการผ่าตัดต้องต้องเย็บสวยก่อนใช่ไหมคะหมอถ้าตั้งต้นไม่ดี
ก็
ยังไงมันก็ไม่สวยนะ
ปัจจัยทุกอย่างที่ทำให้แผลสวยมันต้องต้องทำที่เราทำได้
ค่ะ
หลังจากนั้นที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
การปฏิบัติตัวคนไข้ด้วยพันธุกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็จะเป็น ไปตามสภาพของมันละการไหนเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องมาปรับปรุงแก้ไข
ค่ะ อยากให้หมอเน้นย้ำค่ะว่าแผลกรีดยาวไร้ถุงระบายเลือด แล้วก็ไม่ได้เจ็บต่างกับแผลเล็กเลย ก็คือชิลเหมือนกันได้เลย
เอาแบบ
แล้วก็ไร้ถุงเดรนนะ
ใช่
ไม่ว่าจะหุ่นหมีหรือหน้าอกใหญ่แค่ไหน แผลยาวก็ชิลเหมือนกันเลยนะคะ สนใจปรึกษากับหมอตู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะ
ชั้นสี่ Piyavate นะครับจันทร์เสาร์
จันทร์ถึงเสาร์ขอบคุณจ้ะ